สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมครับ ขอนำเพื่อนๆเข้าสู่การจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ผ่านระบบ AIFC 24 ใน PlayStation 5 ครับ อาร์เซนอลเปิดบ้านอิมเรตสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของสาลิกาดงครับนิวคาสเซิลก่อนที่จะไปรับชมบรรยากาศนั้นฝากเพื่อนติดตามช่องเรากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันครับนะครับ แล้วก็เป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนๆรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มาดูบรรยากาศในสนามครับเจ้าบ้านวันนี้มาในชุดสีแดงส่วนทีมเยือนนิวคาสเซิลมาชุดสีน้ำเงินออกสีดำผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่มการแข่งขันครับเป็นทางทีมเยือนนิวคาสเซิลได้เคลียร์บอลบุกก่อน ได้เคลียร์บอลก่อนบุกจากขวาไปซ้ายครับรายชื่อ line up รอด้านหลัง FC ทั้งสองทีมคู่นี้เชียร์ทีมไหนคอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้ครับ FC อาร์เซนอลกับ FC นิวคาสเซิล รับชมผู้ความบันเทิงครับเริ่มเกมเป็นฝั่งนิวคาสเซิลได้ครองบอล อยู่ตรงกลางครับโจลินตัน พามาฝั่งซ้ายออกไปที่บรูโน่กิมไล กิมไลหน้ากรอบเขตโทษสับขาหลอกไป 2 จังหวะมาที่แดนเบิร์นแดนเบิร์นเบอร์ 33 เท้าซ้ายไปที่อันโทนี่กอร์ดอนในกรอบเขตโทษของอาร์เซนอลบรูโน่กิมไลกิมไลไปที่อเวนวันทุจังหวะนี้ยิง super save เลยายังเป็นบอลของนิวคาสเซิลในกรอบเขตโทษอาร์เซนอลมงหนุนกลับมาสวนกลับไปที่เอ็นเคเทียอาร์เซนอลฝั่งขวาบูกโยซาก้ามาเป็นทางสายน้ำแล้วครับฝั่งขวาบูกโยซาก้าเท้าซ้ายดวลต่อตัวกับนิกโป๊ปโอ้โหวิ่ง เข้าไปชนกับนิกโป๊ปไม่ยิงครับจังหวะนี้ รายชื่อและอัพด้านล่างครับมาแล้ว ฟาวครับตรงกลาง ขอฝากนิดนึงครับผู้ใหญ่ใจดี มีไหมครับสนับสนุนช่องของเรานะครับผม สามารถ คอมเมนต์มาใต้คลิปแล้วก็ inbox มาในทางแฟนเพจเม้งเพจเกมเม้งเล่นเกมได้นะครับผม สำหรับผู้ใหญ่ใจดี มี support ช่องของเรา สามารถทักทายได้ครับจังหวะนี้หน้ากรอบประตูอาร์เซนอลในกรอบประตูครับเบลมาร์ตินเนลี่เจ้าบ้านปืนใหญ่ go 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 โอกาสครั้งที่2ครับ อาร์เซนอลนำนิวคาสเซิล1-0จากเกเบรียลมาร์ตินเนลี่ ยังโฆษณาไม่จบเลยอาร์เซนอลยิงแล้ว มาดูภาพช้าครับจังหวะนี้จ่ายมาที่เอ็นเคเทียทะลุช่องท้ายก้อยมาร์ติเนลลี่จับซ้ายยิงด้วยขวาผ่านมือนิกโป๊ปเข้าไป โอ้ใจเย็นครับทิปเปียมาไม่ทันจังหวะนี้ อาร์เซนอล1นิวคาสเซิล0ครับในนาทีที่10กำลังตามหาสปอนเซอร์ครับเม้งเพเกม ล่าสุดช่องของเราไปสนับสนุน เสื้อของนักฟุตบอลนะครับผม นักฟุตบอลกระชับมิตรในกรอบเขตโทษของนิวคาสเซิลเอ็นดี้กอร์ดอนกอร์ดอนไม่ผ่านผู้เล่นอาร์เซนอล อาร์เซนอลตั้งลำได้มาเลเดวิเลีย ซาลิบา เห็นไว้ บอลอยู่ที่อาร์เซนอลครับ ล่าสุดช่องเราครับเม้งเพเกมได้ไปสนับสนุนการเตะฟุตบอลนัดกระชับมิตรสำหรับ คนไทยครูมวยไทยในเซี่ยงไฮ้นะผม ฝากเข้าไปกดติดตามดูกันด้วยเอ็นเคเทียจังหวะนี้อาร์เซนอลสวนกลับไปที่แกเบรียลมาร์ติเนลลี่ ขึ้นมากันแล้วครับแกเบรียลมาร์ติเนลลี่พามาเองแกเบรียลมาร์ติเนลลี่จ่ายไม่ผ่านผู้เล่นนิวคาสเซิล สวนกลับไปที่เอมิลอน มิเกลเอมิลอนรอเพิ่มเติมทิปเปีย
Lascelles.
กองหลังนิวคาสเซิลครับ ทาวินแช่มาที่โจนาธานตรงกลางมุนกิไล ไปฝั่งขวาเอมิลอน เพื่อนเติมมาฝั่งขวาครับมิเกลเอมิลอนยังไม่จ่าย มาเองพามาเองล็อกรอหนึ่งจังหวะไม่ผ่านเกเบรียล สวนกลับมาที่โอเดการ์ดอาร์เซนอลไม่ผ่านแดนเบิร์นบอลอยู่ที่อเล็กซานเดอร์อิซัก เปลี่ยนไปฝั่งเอมิลอนล็อกเข้าเท้าซ้าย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  จ่ายติดผู้เล่นอาร์เซนอลครับ FC คู่นี้เชียร์ทีมไหน สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับ ก็ขอย้ำนะฮะเป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีผลส่งกระทบต่อสถานการณ์จริงครับ สำหรับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและพากย์บอลผ่าน FC 24 ใน PlayStation 5 จังหวะนี้เปิดเข้าไป เคลียร์ออกมาก่อนอาร์เซนอล บูกาโยซาก้าบอลลง โอเดการ์ด บูกาโยซาก้าวิ่งนำทางครับจ่ายแล้ววิ่ง เบนไว้เบนจามินไว้เติมมา บูกาโยซาก้าวิ่งมาทางหลังยังไม่จ่าย จะโอ้โหจ่ายไปที่แดนเบิร์น วันที่ฟามิแช่ นิวคาสเซิลไปเริ่มกันมาที่นิกโป๊ป เบอร์ 6 ของนิวคาสเซิลชื่ออะไรเนี่ย ลาคาซี่ ไม่ใช่ครับ ลาเคเลส เพื่อนๆ FC นิวคาสเซิลครับเบอร์ 6 กองหลังเซนเตอร์แบ็กของนิวคาสเซิลชื่ออะไรสามารถ คอมเมนต์พิมพ์มาบอกกันได้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ เบอร์ 6 ของนิวคาสเซิลครับชื่ออะไรไม่ทราบนะ อ่านออกเสียงอย่างไรครับ เป็นบอลของนิวคาสเซิลผ่านแล้ว30 นาทีอาร์เซนอล 1นิวคาสเซิล 0จังหวะนี้แดนเบิร์นฝั่งซ้าย ตัดไปตรงกลางในกรอบโทษแอนโทนีกอร์ดอนบังกอร์ดอนล้มลงไปไม่ฟาวยังได้อยู่จังหวะนี้ผู้ตัดสินเป่าฟาวครับเป็นลูกฟรีคิกของนิวคาสเซิลหน้ากรอบเขตโทษของอาร์เซนอล คนที่แมวบอลวางไว้กับตันทีมฮะเคนทิเปีย แล้วก็มาดูภาพจากหน้าอกกรรมการ FC 24 ครับดูทีไรมึนหัวทุกที ดูยามไหนเมายามนั้นครับมุมนี้ มาลุ้นลูกฟรีคิกของนิวคาสเซิลหน้ากรอบเขตโทษจะตีเสมอลูกนี้จะยิงหรือปั่นมีอเล็กซานเดอร์ซักยืนอยู่หลอกจ่ายไปที่อามิลอนรอชะงักรออะไรอามิลอนยิงลูกนี้ super save ดาวิดเลยาโอ้โห ระบบ AI ของอามิลอนนะชะงักไปพักนึงครับ มีโอกาสยิงเท้าขวาก็ไป super save ติด super save โรเบิร์ตเลยาเดวิดเลยาครับขออภัย เป็นลูกเตะมุมอาร์เซนอลเว้ยลูกเตะมุมของนิวคาสเซิลมงเสียไปอาร์เซนอล เสาสองยังเป็นนิวคาสเซิลไปที่ฟาบินแชร์ เรนเบิร์นฟาบินแชร์ฝั่งซ้ายบูโยซาก้าแย่งบอลคืนกลับมาเอาจ่ายพลาดครับ ตินขอไปครับอามิลอนยังแก้ตัวไม่ได้เกเบรียล อาร์เซนอลสวนกลับจ่ายทะลุช่องไม่ผ่านบูโน่กิมไลยังเป็นขายฮาแวร์ตจังหวะ2เก็บบอลได้ไปที่เอ็นเคเทียบัง ตรงนี้ดีแค่ไรเริ่มกันใหม่ที่เกเบรียล จ่ายไปในกรอบเขตโทษจังหวะนี้ล้ำหน้าครับเอ็นเคเทีย บูกโยซาก้ายืนอยู่ใกล้ผู้ช่วยผู้ตัดสินโวยวายทำไมครับ ล้ำหน้าครับจังหวะนี้โอ้โหสองช่วงตัวครึ่งครับ ล้ำกันเห็นเห็น ตั้งเตะขึ้นมาครับนิวคาสเซิลเบอร์ 6 ชื่ออะไรครับ FC นิวคาสเซิลคอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้ คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับ อีซัก เราไม่ได้ซักอีซักนะครับผม พาม แนนเบิร์นที่แฟนแชร์ ตรงกลางครับนิวคาสเซิล จะหาช่องเจาะอาร์เซนอลก็ยังไม่มีช่องมีแต่ผู้เล่นนิวคาสอาร์เซนอลสวนกลับมาจังหวะนี้บุกโยซาก้ามาเป็นทางฝั่งขวาบุกโยซาก้าเท้าซ้ายเท้าซ้ายยิงลูกนี้ติดนิกป๊อปซ้ำได้ไม่ได้ครับเบลเทลลี่ ย้อนกลับมาซินซิโก้เติมซินซิโก้ตอกส้นไม้คายแวดมาตินาลีอีกแล้วครับปูคู่สองลูกกาเบลมาตินนีลี go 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 เป็นคนที่หาช่องหาจังหวะหาพื้นที่โอกาสยิงได้ดีครับคนนี้เบอร์ 11 บอกให้ดูได้เลยครับด้านหลังฮะมาดูภาพช้าจาก hyper motion ตอกส้นจากคายฮาแวดยิงลูกนี้ต้องชมคน จ่ายด้วยครับ คายฮาแวดโอ้ยิงแบบ โค้งๆนิดนึงฮะคมด้วยกล้องจับมาที่ผู้จัดการทีมนิวคาสเซิลอหย่างว่า เล่นกันแบบซี่แดงใจ อาร์เซนอล2นิวคาสเซิล0ในนาทีที่เท่าไหร่เนี่ย43ครับ เหลืออีก1นาทีก่อนหมดเวลาครึ่งแรกนิวคาสเซิล รูปเกมเป็นทางด้านอาร์เซนอลดูดีกว่าเหนือกว่าเยอะเลยครับอาร์เซนอลจังหวะนี้ มาเริ่มที่เบนจามินไว้ตรงกลางมีพื้นที่โอเดการ์ดจี้เข้าไปโอเดการ์ดจ่ายไม่จ่ายโอเดการ์ดเท้าซ้ายสับขาหลอกใครก็ไม่รู้ เสียบอลให้นิวคาสเซิลทดเวลา2นาทีครึ่งแรก มิเกลมิลอน มิลอนอีซักโจลินตันนี่หายไปจากเกมฮะในแดนหน้าของนิวคาสเซิล ผ่านเองไปที่ฝั่งขวาอเล็กซานเดอร์อีซักตอกส้นมา ลองสตาร์ เสียบอลให้นิวคาสเซิล เล่นง่ายๆครับ เป็นว่า ผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบครึ่งแรกครับ45นาที อาร์เซนอล2นิวคาสเซิล0ไปรอรับชมครึ่งหลังกันต่อครับ
Focusing on him for a reason, Stuart. He's asking plenty of questions of the defenders.
Well, he scored good goals, but his all-round play has been excellent. He looks like scoring every time he gets on the ball.
ขอต้อนรับเข้าสู่ครึ่งหลังครับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกผ่านระบบ AIFC 24 ใน PlayStation 5 ครับอาร์เซนอลพบกับนิวคาสเซิล เป็นการจำลองแมตช์ขึ้นมาให้เพื่อนรับชมความบันเทิงเท่านั้น หากชื่นชอบอย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันครับได้คู่นี้ FC 2 ทีมเชียร์ทีมไหน จากวันนี้อาร์เซนอลบุกขึ้นมาจากไคฮาเวต เท้าซ้ายเบอร์ 29 ไคฮาเวตล้มตัวยิงติด ผู้เล่นนิวคาสเซิลบอล มาเข้าทางนิโกดอน ส่วนกลับมาตรงกลางครับลองสตัฟอเล็กซานเดอร์ซักมาเชื่อมเกม ไปฝั่งขวา อีซักนะครับ ตรงกลางกิมไลบูโน่ เล่นวันทูกอร์ดอนลองสตาร์ฟลองยิงไกล เบาเกินไปครับตรงตัวเดวิลียา เปิดขึ้นมา จังหวะนี้ฟาวครับตรงกลางครับ
So making the substitution now.
มีการเปลี่ยนตัวครับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียออกส่งเกเบลจิซุลงมาส่วนทางด้านนิวคาสเซิลลองสตาร์ฟออก ส่งใครลงมาเนี่ย เอเดอร์สันครับ จังหวะนี้ลูกฟรีคิกของนิวคาสเซิล โจลินตันเลี้ยงมายังได้อยู่ บอลลงยิงไปไล่ ล็อกยังเป็นบอลของนิวคาสเซิลอีซัก โจลินตันจะจ่ายไม่ผ่านผู้เล่นอาร์เซนอลสวนกลับมาบูโกโยซาก้าขึ้นเกมได้ไหมไม่ได้ครับ แบนเบิร์น เอาพลาดครับโอเดการ์ดไปชกบอลมา จี้ไปในกระโทษโอเดการ์ด มาที่บูโยซาก้าหาช่องเท้าซ้าย ช็อตนี้ฟาวครับเป็นลูกฟรีคิกของอาร์เซนอล
Dangerous free kick.
มีการเปลี่ยนตัวครับจังหวะนี้อเล็กซานเดอร์ซักออกหายไปจากเกมครับเปลี่ยนคาร์เลวิสันลงมาครับเปลี่ยนกองหน้าก่อน แล้วก็ฝากไปถึงสปอนเซอร์ ที่รับชมอยู่ support ของเรา support ช่องของเราก็สามารถทักทายเข้ามาได้ครับจังหวะนี้หลอก ฟรีคิกโอเดการ์ดยิงลูกนี้นิกโป๊ปปัดออกไป
But the goalkeeper had it covered all the way.
ช่องเรากำลังตามหาสปอนเซอร์ครับการพากย์บอลและจำลองแมตช์ ท่านใดสนใจสนับสนุนช่องของเราก็แฟนเพจเม้งเพเกมกับ ช่อง YouTube เพเกมครับเม้งเพเกมฮะทักทายเข้ามาได้ เป็นบอลของนิวคาสเซิลเอาอาร์เซนอลมาร์ติเนลลี่ไปแย่งกลับมาตรงกลางหน้ากรอบไปโทษ ตอกส้นไปที่โอเดการ์ด โอเดการ์ด
And he takes
ตวัดยิงลูกนี้โอ้โหสวยสดงดงามครับเท้าขวา มาตินโอเดการ์ดกัปตันทีมนะจังหวะนี้ ยิงให้อาร์เซนอลขึ้นนำนิวคาสเซิลไปแล้วครับ3-0มาดูภาพช้า
Here you can see it again.
บังบอลหนึ่งจังหวะหาโอกาสกลับตัวยิง
Good run, great strength, and a composed finish under pressure.
เท้าขวาลูกนี้ผ่านมือนิกโป๊ปบินยังไงก็บินไม่ถึงนิกโป๊ปมาดู
That's a top-class goal.
โอ้โหสวยๆครับ ภาพจาก FC 24 ใน PlayStation 5 ครับ มีการเปลี่ยนตัวนี่ก็ดอนออกส่ง เมอร์ฟี่ลงมาครับทางด้านนิวคาสเซิลแก้เกมก่อน อาร์เซนอล3นิวคาสเซิล0
So the game continues and Arsenal cantering to victory now.
เริ่มกันใหม่ครับทางด้านอาร์เซนอลผู้จัดการทีมเปลี่ยนตัวแก้เกมยังไงมาดูกัน
Elliot Anderson.
เจ้าบ้านวันนี้อาร์เซนอลครับปืนใหญ่ มาโหดจริงๆครับซัดไปแล้ว3ลูก เอเนเซนเปิดมาในกรอบเขตเสา2ขึ้นไม่ผ่านมองสกัดขึ้นมาเกเบรียล แคเวนมงนุนก็มาอีกครั้ง บอลอยู่ที่เกเบรียลเตลลี่จ่ายไปฝั่งขวาเกเบรียลเจซุส
Jesus.
เจซุส เจซุสรอหนึ่งจังหวะ เจซุสเกเบรียลเจซุสคลึงบอลไม่ผ่านเส้นเอดิสันขอไป นิวคาสเซิลสวนกลับมาที่เมอร์ฟี่
Looks on.
เมอร์ฟี่เมอร์ฟี่เมอร์ฟี่ไปฝั่งซ้ายเมอร์ฟี่เมอร์ฟี่คาเลมสันวิ่งยังไม่จ่ายไม่มีพื้นที่ไม่มีช่องมาที่บูโน่กิมไลตรงกลางบูโน่พามาฝั่งขวา เคนจิเปีย ตอกส้นไปตรงกลางกิมไลกลับไปที่เมอร์ฟี่ เปลี่ยนไปฝั่งนู้นครับแดนเบิร์น แดนเบิร์น แดนเบิร์น
Lovely work to get past
แดนเบิร์นพาไปมุมธง มุมธงย้อนกลับมา เมอร์ฟี่เมอร์ฟี่ตอกส้นให้โจลิตันเอาเป็นนาทีของนิวคาสเซิลขึงใส่อาร์เซนอลเอาจังหวะนี้ล้มเอา
After the foul, a chance
ผู้สินเป่าฟาวครับจังหวะนี้เป็นลูกฟรีคิกของนิวคาสเซิลครับหน้ากรอบเขตโทษของอาร์เซนอลมีการเป็นตัวครับดีแคนไลท์ออกส่งจอจินโยลงมาทางด้านอาร์เซนอล จังหวะเมื่อสักครู่เป็นนิวคาสเซิลครับ ตึงใส่ อาร์เซนอลจังหวะนี้ได้ลูกฟรีคิกยืนอยู่ที่บอลเคลลี่วิลสันเอายืนอยู่ 2-3 คนวิ่งมาหลอกหนึ่งจังหวะเป็นใคร วิลสันจ่ายไปที่อามิลอนไม่ยิงเสียบอลให้อาร์เซนอลสวนกลับมาที่จอร์จินโย
Counter-attacking
จังหวะเมื่อสักครู่ครับ AI ค้างอีกแล้วทางด้านนิวคาสเซิล
Alexander Zinchenko.
จ่ายมาฝั่งซ้าย
And given away.
ไม่ผ่านเคลลี่ทิปเปีย หมดย้อนกลับไปจังหวะลูกฟรีคิกเล่นลูกสูตรครับทางด้านนิวคาสเซิล ไปเจอระบบ AI ค้างนิดนึงก็ไม่ได้ยิงครับเสียบอลให้อาร์เซนอล จังหวะนี้เป็นบอลของอาร์เซนอลจอร์จินโญ่ ดวลกับบรูโน่กิมเลส กิมเลสออมที่แดนเบิร์น
A chance.
แดนเบิร์นฝั่งซ้ายผ่านไป75 นาทีสกอร์ 3-0
Just 15 minutes remaining.
เจ้าบ้านนำครับ จังนี้ทีมเยือนนิวคาสเซิลมาที่โจลินตันเปิดติดจังหวะ2ยังเป็นเอนสันยิง ยังได้อยู่ในกรอบเขตโทษโอ้โหบอลออกหลังเป็นลูกเตะมุม มีการเปลี่ยนตัวครับเบนจามินไว้ออกส่ง ใครเนี่ยโทมิยาสุลงมาครับแบ็คขวา อาร์เซนอลแก้เกมตั้งรับแล้วครับ จังหวะนี้นิวคาสเซิลเตะมุมเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษเอาบอลลงเมอร์ฟี่จังหวัดยิงเท้าซ้ายติดบล็อก บอลออกหลังเป็นลูกเตะมุมอีกครั้งมาดูภาพช้า จังหวะนี้จะวอลเล่ด้วยเท้าซ้ายครับจานเห็นบอลใครครับแวต VAR ไม่เช็คครับจังหวะนี้ ยังเป็นลูกเตะมุมต่อเนื่องของนิวคาสเซิลฝั่งซ้ายมีเคลินทิปเปียยืนอยู่ที่บอล ทิปเปีย เปิดไปในกรอบโทษเสาแรกขึ้นมงเมอร์ฟี่ได้อยู่เสาสองเรียบร้อยครับตีเสมอมา1-3จากฟาเบียนแชร์นิวคาสเซิล3-1เกมนี้ครับยังมีโอกาสยังมีเวลาครับนิวคาสเซิลวิ่งไปดีใจก่อนฟาเบียนแชร์ เบอร์5ของนิวคาสเซิลครับ เบอร์5ประหยัดไฟ เอาดีใจกัน บนอัศจรรย์ครับนิวคาสเซิลยิงต่อหน้าต่อตาแฟนบอลตัวเองด้วย
Certainly a well-delivered ball into the area.
มงจังหวะแรกไปติดหัวใครไม่รู้จอร์จินโญ่
Connection with the ball.
บอลมาเข้าทางฟาเบียนแชร์ครับสูงๆอยู่ยืนอยู่ตรงนั้นโล่งๆครับ สะใจครับตีตื้นขึ้นมา1ลูก อาร์เซนอล3นิวคาสเซิล
Underway again with
1พอมีเวลาครับสำหรับ2ลูกของนิวคาสเซิล
Kai Havertz.
ต้องไปแย่งบอลคืนกลับมา อาร์เซนอลจังหวะนี้บุกขึ้นมาฝั่งซ้ายครับล้มลงไป
Arsenal get the advantage from the referee.
ลูกได้เปรียบ เอาผู้ตัดสินย้อนเป่าฟาวครับ
And so now they get
ให้อาร์เซนอลได้เล่น โอดิการ์ด เฮาเกือบไปครับโอดิการ์ดเกือบจ่ายพลาด บอลอยู่ที่อาร์เซนอลบูโยซากะ เซลิบาเติมขึ้นมาให้เกเบรียลเจซุสเกเบรียลเจซุสเพิ่งลงมาก็ ไม่มีโอกาสไม่มีผลงานร่วมกับเกมนะครับจังหวะนี้นิวคาสเซิลมาอีกแล้วทางด้านเมอร์ฟี่ย้อนตัดมาในกรอบเขตโทษยิงลูกดีเรียบร้อย2-3มาแล้วครับนิวคาสเซิล โอ้โห5 นาที2ลูกครับทางด้านนิวคาสเซิลสวนกลับมาจังหวะนี้ครับมาคนเดียวเลยครับโซโล่มาคนเดียวเลี้ยงตัดหักกองหลังไปในกรอบเขตโทษแล้วก็ยิงผ่าน ซาลิบาแล้วก็ยิงผ่านมือเดวิดยาเข้าไปครับเมอร์ฟี่ super sub อีกหนึ่งคนครับทางด้านเมอร์ฟี่ของนิวคาสเซิล เจคอบเบอร์ฟี่ในนาทีที่ 84 ครับอีก 5 นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บ นิวคาสเซิลจะกลับมาได้หรือเปล่ามาลุ้นกัน ถ้ามีสตีเสมอได้นี่ดราม่ายาวๆเลยครับ
Being treated to plenty of
อาร์เซนอลเอาไม่อยู่
2 at the moment.
เวลาที่เหลือต้องมาดูกันว่า นักเตะทั้งสองทีมผู้จัดการทั้งสองทีมจะแก้เกมอย่างไร เอาเสียบอลให้นิวคาสเซิลครับอาร์เซนอลมาอีกต่อเนื่องครับนิวคาสเซิลทิปเปียไปที่วิลสัน เติมเกมบุกกันไม่หยุดยั้งแล้วฝั่งนิวคาสเซิล จ่ายพลาดครับ บุกเพลินก็ใช่ว่าจะดีนะครับ อาร์เซนอลรอตัดเกมสวนกลับอยู่ไปฝั่งซ้ายซินซิโก้ บังบอลมาที่ไคฮาเวตไคฮาเวตในกรอบโทษโอเดการ์ดโอเดการ์ดบังยิงตวัดเท้าซ้ายติดกองหลังบอลออกหลังเป็นลูกเตะมุม
To add to their advantage from this corner.
ดูภาพช้าครับ บังบอลก่อนแล้วอากาศยิงด้วยเท้าซ้ายลูกนี้ติด เบอร์ 6 ทางด้านเซนเตอร์ของนิวคาสเซิล เตะมุมฮะ ในนาทีสุดท้ายครับก่อนทดเวลาบาดเจ็บเกมเมนเทลลี่ยืนอยู่กับไคฮาเวตเล่นสั้นหรือเปิด น่าจะเล่นสั้นนะจังหวะนี้เอาเล่นสั้นครับไคฮาเวต ไคฮาเวต ไคฮาเวตไปในหน้ากรอบโทษโอเดการ์ดโอเดการ์ดเสียบอลให้นิวคาสเซิลนิวคาสเซิลรอสวนกลับได้ไหมได้อยู่มาที่เมอร์ฟี่ คาริวิสันต่อบอลเชื่อมบอลมาที่เอมิลอนฝั่งขวาจ่ายทะลุช่องมาที่เมอร์ฟี่โอ้โหขยันมาจากไหนวะ วิ่งจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้ครับเมอร์ฟี่มาแล้วเบอร์ 23เมอร์ฟี่เมอร์ฟี่เมอร์ฟี่ย้อนกลับมาที่ทิปเปียทิปเปียเจี้ยไปในกรอบโทษทิปเปียเลี้ยงไปเองทิปเปียยิงโอ้โห ไม่ได้ประตู ยิงไปตรงตัวด้วยวิริยาครับรับหนึบเลย
Be a match-winning one.
เปิดขึ้นมาเอายังเป็นบอลของนิวคาสเซิลทดเวลาไปแล้ว4นาทีทดเวลา6นาทีเหลืออีก2นาทีแดนเบิร์นฝั่งซ้ายเปิดย้อนย้อยมองแสบออกมา บูจาสก้าเอาบอลลงโอเค ยังถ่วงเวลาได้ครับ ทดเวลาในนาทีสุดท้ายเป็นบอลของอาร์เซนอล ส่วนมาที่ซินโก ซาลิบา จ่ายทะลุช่องไปที่โอเดการ์ดบุกขึ้นมาครับอาร์เซนอลอาร์เซนอล โอเดการ์ดโอเดการ์ดว่าไงมาที่ไคฮาเวต เวลาหมดแล้วผู้ตัดสินยังไม่เป่า โอเดการ์ดไปเอง
Carried promise, but petered out.
เอายังเป็นบอลของอาร์เซนอลยังได้บุกต่อเนื่องครับซินโก้ ซินโก้บอลออกไหมออกไปแล้วยังไม่ออกเอาได้โอกาสยิง ทดเวลาไปแล้ว9นาทีครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบ90นาทีครับเป็นว่าอาร์เซนอลเจ้าบ้านครับชนะทีมเยือน นิวคาสเซิลไปด้วยสกอร์3-2ครับก็หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ครับชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทูเมลเกมเป็นกำลังใจเราทำคลิปต่อไป กดไลค์กด subscribe เข้ามาดูกันเยอะๆแล้วกดแชร์ได้ด้วยนะครับผม ก็ไว้พบกันโอกาสหน้าสำหรับการจำลองแมตช์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกและพากย์บอลผ่าน AIFC 24 ใน PlayStation 5 ครับ อย่าลืมครับ รอผู้สนับสนุนช่องของเราอยู่ ไว้พบกันโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ